ก่อนจะชมรายการคุณนายจ่ายตลาดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เลยนะครับผมจะได้ไม่พลาดการชมคลิปใหม่ๆครับ โอ้โหขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผู้ชมนะฮะเจอกันเหมือนเดิมนะครับทุกเช้าวันพุธ
สวัสดีค่ะ
9:20 น.กับรายการคุณนายจ่ายตลาดนะครับผมและวันนี้นะครับเขตอยู่กับคุณนายคนสวยของเราอีกเหมือนเดิมนะครับคุณวิชุพันธ์ภูเก้าล้วนศรีสัญญานะครับนายกสมาคมโรงแรมจังหวัดกระบี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องเขตค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โห สัปดาห์ก่อนสนุกมากสัปดาห์นี้สนุกไม่แพ้กันเลยใช่ไหมครับ
ค่ะพามาเยือนกันที่ชุมชนแหลมสักค่ะ
จะมีกิจกรรมอะไรบ้างครับ
เรื่องของ story ของที่ชุมชนแหลมสักนี่คือความมาหลอมรวมกันของวัฒนธรรม3สายไม่ว่าจะเป็นไทยพุทธมุสลิมชาวไทยเชื้อสายจีนนะคะที่มาอาศัยอยู่ที่แห่งนี้ค่ะ
ครับ ครับ ครับผมและอย่างการแสดงโชว์ชุดนี้ครับวันนี้เลย
ชุดนี้ก็จะมีความเป็นระบำรองแงงรำรองแงงนะคะจากชุมชนบ้านถ้ำเสืออำเภออ่าวลึกของเราตรงนี้นี่เองนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อครับคุณนาย
ไปสักการะบูชาค่ะวัดมหาธาตุแหลมสักนะคะแล้วเดี๋ยวเมย์ก็จะพาไปรู้จักนะคะผู้ใหญ่ของที่นี่ค่ะโกกวนคุณสมชัยเพิ่มทรัพย์ที่ปรึกษานะคะชุมชนท่องเที่ยวแหลมสักค่ะ
แต่ก่อนที่เราจะไปฮะหันไปเห็นข้างหลังบริเวณนี้สวยมากข้างหลังนี้มีอะไรยังไงบ้างครับหูเป็นแบบสันยาวเป็นงู้นเลยฮะ
ค่ะ ทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นมุมที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของป่าไม้เรื่องของเกาะแล้วก็รวมไปถึงทรัพยากรใต้น้ำค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเจอกับโกเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
โอ้โ
ครับคุณเม
ค่
ห
ย์คุณเขตสวัสดีครับผมโกกวนครับสมชัยเพิ่มทรัพย์นะครับเป็นประธานชุมชนคุณธรรมแหลมสักครับวัดแหลมสักเนี่ยนะครับเป็นวัดทางธรรมยุทธนิกายซึ่งมีหลวงปู่เนตรเนี่ยท่านอยู่มาร่วม60ปีครับ
ะ
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยเป็นแค่สำนักสงฆ์แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยมีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงว่าได้มาสร้างพระมหาธาตุเจดีย์นี้ครับ
ครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้โกนะครับพาเขตเข้าไปสักการะแล้วก็ชมความสวยงามข้างในกันดีกว่าครับ ครับผมโกครับช่วยเล่าประวัติตรงนี้ให้ฟังหน่อยครับผม
ครับ คือจริงๆแล้วเจดีย์ตัวนี้นะฮะมีความกว้าง 45 เมตร ความสูง 45 เมตร จากฐานตรงนี้นะครับ
อืม
ประจวบกับว่าทิศเนี่ยมันตรงกับทิศตะวันออกตะวันตกใต้เหนือโดยตรงเลย เพราะเราก็เลย ให้มีสมมุติเหมือนกับว่านี่ขึ้นเขาพระไตรราช แล้วก็มีชั้นจาตุมมหาราชิกะ มีเทวดาชั้นแรกนะครับที่จะดูแลประตูทั้ง4ทิศ
อืม ครับ
นี่คือทิศตะวันออกก็เป็นท้าวทัตตรสเป็นคนทันนะครับเนี่ยเราก็วาดภาพตัวนี้มา
ครับผม อ๋ออันนี้คือเป็นงานจิตรกรรมฝา
ภาพสวยมาก
เป็นงานจิตรกรรมฝาผนังข้างในนี้มีทั้งจิตรกรรมและประติมากรรม
ผนัง ครับ โกครับสำหรับนักท่องเที่ยวหรือคุณผู้ชมที่ดูอยู่ครับสนใจจะมาที่นี่มีค่าใช้จ่ายมีเวลาเปิดปิดยังไงบอกคุณผู้ชมหน่อยฮะ
เวลาเปิดปิดนี่คือ8โมงเช้าถึง5โมงเย็น
ครับผม
ครับทุกวัน
เปิดทุกวัน
ไม่มีค่าใช้จ่ายครับผม
อ่ะโหคุณผู้ชมครับสวยมากอยากให้ทุกคนได้มาเที่ยวที่นี่สักครั้งหนึ่งนะครับผมบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งที่นะฮะที่ทุกคนไม่ควรพลาดเลยนะฮะเดี๋ยวก่อนอื่นฮะผมได้ยินมาว่าที่นี่มีพญานาคน้ำเค็มด้วย
มีครับแล้วก็อยู่ชั้น2
เดี๋ยวก่อนที่เรานะคะจะลงไปสักการะบูชาพญานาคอันดามันของเรานะคะ
ครับผม
เราก็มีจุดชมวิวเห็นกันสวยๆตั้งแต่ตรงนี้เลยค่ะสามารถชมวิวอ่าวตรงนี้นะคะได้360องศาเลยค่ะน้องเขต
ก่อนที่เราจะไปสักการะพญานาคน้ำเค็มข้างล่างนะครับเดี๋ยวเราไปจุดชมวิวกันครับ
ขึ้นมาบนนี้นะคะก็เป็นจุดชมวิว360องศาเลยค่ะน้องเขต
ครับ อืม
จากที่มองด้านนู้นนะคะเราจะเห็นยอดสูงๆเนี่ยคือเขาหงอนนาค
ครับผม เขาหงอนนาคสังเกตได้ง่ายมากเลยเป็นลักษณะและเห็น
ใช่ ใช่เป็นหงอน
เป็นหงอน
เลยฮะ
ขึ้นมาเลยเป็นทิศตะวันออกซึ่งตรงนี้ก็อุดมสมบูรณ์มาก
ใช่
ครับ
ทั้งป่าโกงกางเอ่ยทั้งสัตว์น้ำนะคะมีสาหร่ายพวงองุ่นสาหร่ายขนนกดังมากแล้วก็
ครับผลใช่ไหม
ครับ
จะมีกุ้งเคยค่ะ
กุ้งเคยกุ้ง
ทำกะปิ
เคยนี่เป็นกุ้งใช่ไหม
ใช
เป็นกุ้ง
แล้วเขาเป็นอะไร
่
ตัวเล็กๆ
มาก่อนฮะ
เป็นกุ้ง
<laughs>
เขาเคยเป็นกุ้ง
เคยเขา
เขาเคยเป็นตัวเล็ก
เหรอเขาเป็นกุ้ง
อ่ะเดี๋ยวเรานะฮะลงไปเดี๋ยวให้โกพาลงไป
ไปกราบ
กราบสักการะนะครับผมพญานาคน้ำเค็มกันดีกว่า
สักการะ พญานาคน้ำเค็ม
โอเคฮะคุณผู้ชมครับโกครับอยากทราบประวัติแล้วครับ
คือพญานาคตัวนี้นะครับตามที่หลวงปู่เนตรนะซึ่งเป็นพระมหาเถระที่พวกเรานับถือท่านดำริว่าที่เนินเขาลูกนี้ควรจะมีศาสนสถาน
ครับ
ที่ศักดิ์สิทธิ์ให้พุทธทั้งหลายได้มากราบไหว้บูชาทั้งมนุษย์และเทวดาพอสร้างแล้วเนี่ยสถานที่ซึ่งเป็นภูเขาลูกนี้มีพญานาคอาศัยอยู่
ครับ
นะครับก็คือพญานาคตัวนี้แหละครับ
นะฮะ
ก็จะมีคนนี้ฮะเห็นไหมเอาบายศรีมา ซึ่งที่วัดแหลมสักเราจะไม่มีดอกไม้ธูปเทียนเลย
ครับ
นี่เขาเอามาเองเราก็ไม่รู้ว่าใครเอามาแล้วมาวาง เพราะว่าเขาศรัทธา
เนาะก็แบบ ก็เป็นศรัทธาแล้วความศรัทธา
ทางสายของพญานาคครับ
ครับผมนะฮะโอ้โหคุณผู้ชมครับบอกเลยว่าที่นี่นะครับถ้ามาที่กระบี่แล้วครับมาที่แหลมสักแล้วนะครับอยากให้แวะมาจริงๆขอบคุณโกมากเลยนะครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
งั้นเดี๋ยวเราสักการะพญานาคน้ำเค็มกันดีกว่าครับ
ตอนนี้นะคะพี่ก็จะพาน้องเขตมาดูต่ออีกสถานที่หนึ่งที่ผู้คนในแหลมสักให้ความเคารพสักการะค่ะ
ครับ ครับ
ที่ศาลเจ้าซกโปซีเอียแห่งนี้นี่เองค่ะ
โกครับเล่าประวัติความเป็นมาของที่นี่ฟังหน่อยครับผม
ศาลเจ้าซกโปซีเอียเนี่ยเป็นศาลเจ้าโบราณฮะประจำชุมชนแหลมสัก
ครับ อ
มีประมาณ 8 องค์นะที่อายุ100
ืม ครับ
กว่าปี
ครับ
ที่สถิตอยู่ที่แหลมสักตรงนี้
วันนี้นะครับเขตต้องขอขอบคุณโกมากเลยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับยินดีครับยินดีครับ
ผมทำให้เรารู้จักวัฒนธรรม3สายเลยนะฮะและหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปจ่ายตลาดกันครับผมเราจะไปตลาดอะไรกันครับ
ตลาดปูดำค่ะ
ตลาดปูดำฮะแต่จะเป็นเมนูอะไรนั้นเดี๋ยวต้องรอติดตามชมนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปสักการะข้างในกันก่อนดีกว่าครับ
สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่มีสิ้นสุด The New m i X
ร้านค้าคุณนายเสาะแสวงหาของคุณภาพดีในราคาผู้ผลิต add ไลน์คุณนายสโตร์หรือ TikTok คุณนายจ่ายตลาด คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะฮะเราอยู่ที่ตลาดปูดำแล้วนะฮะเย้คุณนายครับกระซิบก่อนเลยอยากทราบฮะทำไมถึงชื่อว่าตลาดปูดำครับ
ลองมองไปที่ฝั่งตรงข้ามสิคะมีป่าโกงกางที่มีความอุดมสมบูรณ์มากๆเลยของจังหวัดกระบี่
ครับผม อ๋อ ตรงนู้น สังเกตได้ง่ายเลยมีปูดำอยู่ตรงข้ามตลาด
ใช่ค่ะ
และในช่วงเย็นๆแบบนี้นะครับคุณผู้ชมคนจะเริ่มแบบเดินเยอะแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็คือจะเปิดถึงช่วงค่ำๆมืดดึกๆเลยใช่ไหมครับคุณนายอ๋อแต่วันนี้ครับผมเขตเอาน้ำมันคาโนล่าตาองุ่นนะครับมาฝากคุณนายครับ
ใช่ ใช่ค่ะ อืม
อยากให้คุณนายทำอาหารอร่อยๆให้ผมรับประทานหน่อย
วัตถุดิบเคล็ดลับของทุกเมนูอร่อยเลยค่ะเพราะว่าน้ำมันตราองุ่นเนี่ยนะคะนอกจากจะทำให้ปรุงอาหารออกมาอร่อยแล้วเนี่ยยังทำให้เราสุขภาพดีด้วยเนื่องจากมีส่วนประกอบตั้งแต่โอเมก้า 3 6 9 โอเมก้า
ครับผม ครับผม ถูกต้องครับ โอเมก้า
369 เนี่ยนะคะนอกจากจะดีต่อสุขภาพเราแล้วเนี่ยก็ยังทำให้อาหารทุกมื้ออร่อยค่ะพี่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของน้ำมันตราองุ่นเลยนะคะ
ได้เลยครับถ้างั้นเดี๋ยวนี่ฝากเขตไว้เลยเดี๋ยวเราเอาไว้ทำที่ครัวนะครับ
โอเค
มาถึงตลาดปูดำแล้วนะฮะเชื่อว่าที่นี่ต้องมีของเด็ดของอร่อยแน่นอนเดี๋ยวให้คุณนายพาเข้าไปชมกันดีกว่าไปกันครับ
อ่า ในตลาดเนี่ยนะคะจะมีวัตถุดิบที่เป็นของในพื้นที่
ครับผม
อย่างเช่นยกตัวอย่างร้านนี้ก็จะเป็นเคบับไก่ที่เป็นแบบ
ครับผมสวัสดีครับ
ฮาลาล
เป็นเคบับแบบฮาลาลเลยอันนี้เป็นเคบับ่ไก่
ใช
ความพิเศษของเคบับเรามีสูตรพิเศษเฉพาะยังไงบ้าง
ก็เป็นสูตรของสไตล์ตุรกี
ขายมากี่ปีแล้วขออนุญาตครับ
ค่ะ
ขาย
ประมาณเกือบ10 ปีแล้ว
เกือบ10 ปีแล้วนะบางดีกระบี่เคบับ
ใช่ครับ
อ่า
ใช่ครับ
เอามา1ชิ้นมาลองหน่อยครับ มาครับเสร็จเรียบร้อัยแล้ว
คร บ ขอบคุณครับ
90 บาทครับ มาชิมกันนะฮะชมนะฮะเป็นเคบับ
ชนเคบับ <laughs>
ไก่นุ่มมากนะฮะตัวซอสเข้มข้นมากฮะคุณผู้ชม ตัวแป้งนะครับมีความหนานุ่มอร่อย
ค่ะ
ฝากร้านกับคุณผู้ชมหน่อย
อยู่ตรงข้ามกับปูดำเลยครับ
บางดีกระบี่เคบับนะครับผมสุดยอดมากครับผมขอบคุณนะคร
อ่า
ครับ
ขอบคุณ
ั
ขอบคุณ
ค่
บ
ครับ
ะ
ไปเดี๋ยวมาเดินกันต่อฮะ เชิญครับ
นี่
โอ้
อีกหนึ่งร้านเด็ดค่ะของตลาดปูดำค่ะเป็นเบอร์เกอร์เนื้อแพะที่วัตถุดิบเนี่ยเขาเป็นฟาร์มที่เลี้ยงเอง
อีกหนึ่งร้านเด็ด ฮะ สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ บอกชื่อร้านหน่อยอ่ะ
ชื่อร้านนะคะเป็นสีผ่องเบอร์เกอร์ค่ะ
ถามก่อนเลยครับความแตกต่างระหว่างเนื้อแกะกับเนื้อแพะเวลาที่เราทานเข้าไปอ่ะเราจะรับรู้ได้ไงว่าเขานี่คือแพะอันนี้คือแกะ
เนื้อแกะเนี่ยเขาจะมีความ delicate ก็คือเหมาะที่จะเอาไปทำพวกสเต็กถ้าเป็นแพะเนี่ยเราจะเห็นในรูปแบบแกงแพะโรตีแล้วก็มัสมั่นมากกว่า
ครับ จัดเบอร์เกอร์แพะมา1อัน
ค่ะ
ได้ค่ะ
ครับผม โอ้ยนี่นะฮะเป็น layer เลยนะมีเนื้อแพะวันนี้ผม add ชีสเข้าไปอีกหน่อยนะฮะเดี๋ยวเรามาชิมกันครับผมเบอร์เกอร์เนื้อแพะครับ ตอนแรกคิดว่าแบบอาจจะมีกลิ่นนิดนึงหรืออะไรเงี้ยนะในความคิดแต่กลับไม่มีกลิ่นเลยครับ
อันนี้ชิ้นเท่าไหร่เอ่ย
79 บาท
79 บาทคุณผู้ชมฮะเปิดใจเลยมาที่ตลาดภูดำนะฮะเจอร้านสีผ่องเบอร์เกอร์ผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะฝากร้านตัวเองกับคุณผู้ชมหน่อยค่ะฝากหน่อยเร็ว
ค่ะดีค่ะก็ร้านสีผ่องฟาร์มนะคะมีเนื้อแพะมีเนื้อวัวมีเนื้อไก่อยากทานอะไรมาได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อร่อยมาก
ทานคาวไปแล้ว2เมนูแล้วจะไม่ทานหวานก็เหมือนไม่
ครับผม
complete ค่ะ
ของหวานเป็นอะไรครับ
มาที่กระบี่เราก็ต้องนึกถึงโรตีค่ะ
อ๋อไป่ะโรตีต่อครับผม สวัสดีครับแม่จ้าสวัสดีจ้าแม่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อันนี้กำลังทำอะไรอยู่เอ่ย
โรตีกรอบค่ะ
โรตีกรอบกรอบแค่ไหนฮะ
ใช่ค่ะ กรอบแบบถึงใจค่ะค่ะ
อ๋อเสียงกรอบนี่ไม่ใช่เสียงโรตีเสียงฟันหักฮะ
<laughs>
อันนี้เราสั่งเป็นโรตีกรอบไปแล้วกันนะฮะ
อ่า
นี่อันนี้คือโรตีกรอบแบบนี้เท่าไหร่ครับคุณแม่
ร้อน
20 บาทค่ะ
20 บาทเดี๋ยวมาชิมกันครับผม แม่แป้งอร่อยมากใช่ไหมคุณนายแป้งอร่อยมากเดี๋ยวคุณแม่ฝากร้านหน่อยครับผม
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ชื่อร้านโรตีอาไบค่ะถนนปูดำค่ะ
ขอบคุณครับแม่
ค่ะ
ๆขอบคุณค่
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ถึงแล้วฮะร้านบัวลอยสวัสดีคร
บัวลอยทรงเครื่อง
สวัสดีค่ะ
ับ
สวัสดีค่ะ
ร้านบัวลอยของเรานะคะ ก็จะเป็นแป้งสดค่ะ
นอกจากเมนูบัวลอยแล้วมีอะไรไหมฮะวัน
จะมีเป็นบัวลอยน้ำขิง แล้วก็จะมีทับทิมกรอบ
บัวลอยน้ำ
เอาเป็นครบครบเครื่องเลยไหมคะ
เอา signature ของร้านมาเลย ครับ
ครบเครื่องเลยนะคะ
ครบเครื่องเลยฮะ
โอเคค่ะ
อ่าค่ะ
มาแล้วเป็นบัวลอยทรงเครื่องที่แบบครบเครื่องเลยเดี๋ยวเราให้ดูนะฮะ เราชิมแบบคำอย่างนี้เลย
พิสูจน์สิคะ
อันดับแรกฮะคุณผู้ชมครับตัวแป้งบัวลอยเหนียวนุ่มหนึบหวานกำลังพอดีสุดยอดมากๆเดี๋ยวฝากร้านหน่อยครับ
ก็ร้านปั้นแป้งนะคะ เปิดทุกวันตลาดปูดำไนท์มาร์เก็ตค่ะ
สุดยอดขอบคุณมากฮะอร่อยมาก โอ้โหชิมหลายร้านมากวันนี้รู้สึก happy มากๆเลยครับผม
วันนี้เนี่ยนะคะเราก็ได้มาเดินจ่ายตลาดมาซื้อของแล้วเราก็ได้วัตถุดิบสำคัญ
ครับ นี่เลยครับผมตอนนี้เรานะฮะได้วัตถุดิบสำคัญเรียบร้อยแล้วนะฮะพร้อมแล้วครับที่จะไปเข้าครัวครับเมนูวันนี้ครับ
ค่ะ วันนี้เราก็จะมานำเสนอเมนูปลาจุกเครื่องค่ะ
ได้เลยฮะอยากชิมแล้วครับอยากเห็นวิธีการทำแล้วนะครับผมถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเข้าครัวเลยครับ
สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่มีสิ้นสุด The New m i X น้ำปลาร้าแม่คูน น้ำปลาร้าปรุงสุกรสแซ่บ
ร้านค้าคุณนายเสาะแสวงหาของคุณภาพดีในราคาผู้ผลิต add ไลน์คุณนายสโตร์หรือ TikTok คุณนายจ่ายตลาด มาเข้าครัวกันนะครับผมวันนี้นะครับเราจะได้ชิมฝีมือของคุณนายกันเหมือนเดิมครับและเมนูที่คุณนายจะทำวันนี้ครับผม
วันนี้นะคะก็เป็นเมนูที่กำลังอยู่ในกระแสของจังหวัดกระบี่เลยค่ะก็คือเมนูชื่อว่าปลาจุกเครื่องค่ะเท้าความกันไปก่อนนะคะว่าพื้นที่ที่อยู่ริมชายทะเลอย่างเช่นที่แหลมสักอย่างนี้นะคะเราก็จะมีการทำประมงเราก็จะจับปลา ลักษณะอย่างเงี้ยค่ะที่มีกลิ่นคาวหน่อยนึงเช่นปลาลังปลาสากเนี่ยได้จำนวนค่อนข้างเยอะวิธีหนึ่งที่อยากจะนำเสนอนะคะก็จะช่วยเรื่องของการดับคาวให้ปลาเนี่ยได้มีรสชาติที่แตกต่างกันไปกับเมนูอื่นๆก็คือการเอามาปรุงกับเครื่องแกงแล้วยัดกลับเข้าไปในตัวปลาแล้วก็ไปทอดค่ะ
ครับ ครับผม อ๋อ ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาดูเลยครับว่าวันนี้มีวัตถุดิบอะไรบ้างครับคุณนายเชิญเลยครับวันนี้มีอะไรบ้างครับ
ก็เริ่มจากเครื่องแกงค่ะ
เครื่องแกงนะครับผม
กะปินะคะน้ำตาลแล้วก็ใบมะกรูดนี่เราเอามาซอยสักหน่อยนึง
ครับ อืม ครับผม
ซีอิ๊วขาวกะทิ
ครับ ครับ
และมะพร้าวค่ะ
นี่และที่ขาดไม่ได้เลยพระเอกของเรา
ก็คือ ปลาลัง
โอ้โหเรียกว่าส่งต่อความอร่อยจากรุ่นสู่รุ่นจริงๆเลยนะครับเอ๊ะแต่มันคล้ายๆกับสโลแกนน้ำมันถั่วเหลืองตาองุ่นเลยครับ
ก็เพราะว่าวันนี้เราจะทอดปลาจุกเครื่องกันด้วยน้ำมันคาโนล่าตราองุ่นที่น้องเขตเอามาฝากพี่ไงคะ
ได้เลยครับ
ขวดจับถนัดมือเนี่ยดีไซน์ใหม่เขาก็ทำให้ฝาเปิดง่ายนะคะแล้วก็ข้างบนเนี่ยดึงไม่ขาดด้วยค่ะ
อืม ครับ เคยได้ยินว่าคุณนายเป็นคนที่ใส่ใจเรื่องสุขภาพมากๆนะครับผมเลยเลือกน้ำมันคาโนล่าตาองุ่นมาฝากครับเพราะเป็นน้ำมันที่ไขมันไม่อิ่มตัวสูงอุดมไปด้วยโอเมก้า 9 และวิตามิน E ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลและช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดสามารถทนความร้อนได้สูงโดยเฉพาะเมนูทอดอย่างปลาจุกเครื่องที่เราจะทำกันในวันนี้ด้วยนะครับทำให้ปลานั้นกรอบอร่อยและที่สำคัญดีต่อสุขภาพของทุกคนในครอบครัวครับ มาครับเชิญครับ
เราก็เริ่มจากตัวปลาลังเนี่ยนะคะ
ครับผม
เราก็ตัดหัวก่อนล้วงเอาไส้ออกมา
ครับผม
พอล้วงไส้ออกมาเสร็จแล้วเราก็เอาหางช้อนเนี่ยนะคะ
ครับผม
คว้านเอาก้างปลาพร้อมกับเนื้อปลาข้างในท้องออกมาให้หมดแล้วเราก็จะได้
นี่นะฮะ แล้วไงต่อเลยครับ
ตัวปลาอย่างนี้
ที่เป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ
ใช่ค่ะเริ่มจากเครื่องแกงเลยนะคะเรามาผสมกับกะปิก่อนให้เข้ากันทีนี้ก็
ครับผม กับกะปินะครับ
ใส่ถุงมือแล้วแล้วก็คลุกเลย
ครับ
แล้วเราก็ต่อด้วย น้ำตาล ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวนะฮะ
ค่ะ แล้วก็กะทิสักหน่อยนึงค่ะ
นี่นะฮะ
มะพร้าว
มะพร้าวนะฮะ
ใบมะกรูดซอยค่ะ ท้ายที่สุดค่ะเราก็ใส่เนื้อปลาลังที่เราขูดมาไว้เมื่อสักครู่นี้ผสมเข้ามากับเครื่องแกงเลย
ครับ ในส่วนของตรงนี้นะฮะเราก็คลุกเคล้าส่วนผสมต่างๆนะครับให้เข้ากันนั่นเองนะครับผมอันนี้เดี๋ยวเรามาทำอะไรกันต่อครับ
เราก็ถึงขั้นตอนจุกเครื่องแล้วค่ะก็ปลาที่เราเตรียมไว้นะคะแล้วก็พร้อมกับอันเครื่องแกงเนี้ยที่เราคลุกเคล้าเข้ามากับเนื้อปลาที่แยกเอาไว้นะคะ
ครับผม ครับผม นี่แบบนี้
เสร็จแล้วนี่ก็จะเป็นปลากลับมาเป็นตัวอ้วนพี
นี่ ครับผม เราทำแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปครับคุณนาย
เราก็ต้องนำไปทอดแล้วค่ะ
โอเคฮะไป
ค่ะทอดในน้ำมันไฟกลาง
ไฟกลางๆนะฮะ
ใช่ค่ะ
ไปครับผม
วางลงไปเบาๆนะคะระวังน้ำมันกระเด็น
ครับผม นี่ นี่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
หอมกรุ่นเลยค่ะ
โอเคครับคุณผู้ชมเสร็จเรียบร้อยนะครับกับเมนู
ปลาจุกเครื่องค่ะ
ไปชิมกันเลยครับ มากันครับคุณผู้ชมมาชิมฝีมือของคุณนายกันครับกับเมนูปลาจุกเครื่องครับโอ้โหต้องบอกว่าหน้าตานี่
Presentation นะคะ
Presentation ดีมากๆนะฮะ
ก็ให้เข้ากับบรรยากาศ
ครับผม
ที่มีความผสมผสานไทยจีนตรงนี้ที่บุหลันอันดาบ้าบารีสอร์ท
เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าครับ
ได้เวลาแล้วค่ะ
มันคือรสชาติที่หายไปจริงๆฮะตัวปลาจุกเครื่องเนี่ยตอนแรกเห็นวิธีการทำเนี่ยไปทางทอดมัน
อือฮึ
นะฮะมีลักษณะคล้ายแต่ด้วยการที่เรายัดเข้าไปในตัวครับ
ค่ะ
และกลับออกมาเราทานเป็นแบบนี้ฮะคุณผู้ชมมันมีความอร่อยกลมกล่อม
อือฮึ
เครื่องเทศแน่นมากเนี่ยมีความเผ็ดร้อนของพริกแกงที่เราใส่ไปนะฮะวันนี้นะครับบอกเลยว่าเมนูนี้อร่อยมากๆขอบคุณคุณนายมากๆเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมต้องบอกว่าตลอด2สัปดาห์นะครับที่เราอยู่ที่กระบี่นะครับสนุกมากๆเลยเดี๋ยวให้คุณนายครับเชิญชวนคนมาเที่ยวจังหวัดกระบี่หน่อยครับ
ก็จังหวัดกระบี่ของเราเนี่ยนะคะเป็นจังหวัดที่สามารถเที่ยวชมได้ทั้ง 365 วันตลอดปีเลยค่ะที่เราได้มาตามรอยกันในแต่ละชุมชนที่มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมีเรื่องเล่าของวัตถุดิบท้องถิ่นแล้วก็ปรุงออกมาเป็นเมนูเพื่อสืบทอดสตอรี่ของแต่ละพื้นที่นั้นๆให้กับผู้ที่มาเยี่ยมเยือนนะคะมาท่องเที่ยวได้เก็บเป็นความประทับใจค่ะ
วันนี้นะครับเขตต้องขอขอบคุณนะครับคุณวิชุพันธ์ภูเก้าล้วนศรีสัญญานะครับนายกสมาคมโรงแรมจังหวัดกระบี่ครับขอบพระคุณนะครับที่ให้เกียรติกับรายการ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้องเขตเช่นกันค่ะที่มาเที่ยวกระบี่ค่ะ
<laughs> ขอบพระคุณครับ ครั้งหน้าถ้ามีโอกาสขอมาอีกได้ไหมครับ
ด้วยความยินดีเลยค่ะ
<laughs> ได้เลยครับวันนี้นะครับทางรายการคุณนายจ่ายตลาดนะครับก็มี gift set จากน้ำมันถั่วเหลืองตาองุ่นส่งต่อความอร่อยจากรุ่นสู่รุ่นมอบให้กับคุณนายด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ซึ่งภายใน gift set นะครับจะประกอบไปด้วยน้ำมันถั่วเหลืองตาองุ่นครับน้ำมันคาโนล่าตาองุ่นน้ำมันทานตะวันตาองุ่นและน้ำมันข้าวโพดตราองุ่นมอบให้กับคุณนายครับแล้ววันนี้นะครับต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ที่น่ารักของเรานะครับน้ำมันถั่วเหลืองตาองุ่นส่งต่อความอร่อยจากรุ่นสู่รุ่นครับและแอร์เอเชียนะครับใส่ใจมากกว่าที่เห็นนะครับซึ่งตอนนี้นะครับมีบริการโซนพักผ่อนสุดพิเศษครับจากแอร์เอเชียที่คอร่าเรานะครับสามารถเดินสับยกระดับความ VIP กับแอร์เอเชียได้เลยครับและน้ำปลาร้าตาแม่คูณครับน้ำปลาร้าปรุงสุกรสแซ่บครับและที่พักสวยๆนะครับและการดูแลการเดินทางของเราในการถ่ายทำทั้งหมดตลอด2สัปดาห์นะครับจากกระบี่รีสอร์ทครับคำถามประจำสัปดาห์นี้นะครับคุณผู้ชมถามว่าเมนูรสชาติที่หายไปจากจังหวัดกระบี่คือเมนูอะไรสามารถตอบคำถามได้นะครับที่เพจรายการคุณนายจ่ายตลาดนะครับแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีในสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยครับ และตอนนี้นะครับสำหรับใครที่รอของดีราคาถูกอยู่นะครับ วันนี้เรามีคุณนายสโตร์ครับ สามารถสแกน QR code ที่ขึ้นข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ คุณจะได้ของดีราคาถูกจากคุณนายสโตร์ครับ และสำหรับคนที่พลาดชมรายการนะครับ สามารถชมรายการย้อนหลังได้นะครับ ทางช่อง YouTube IMTV HD นะครับ รวมถึง Facebook Fanpage รายการคุณนายจ่ายตลาดและ TikTok ด้วยนะครับ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเยอะๆนะครับ สัปดาห์หน้านะครับเราจะไปจ่ายตลาดหรือเช็คอินหรือเที่ยวที่ไหนนั้นนะครับ ต้องรอติดตามชมนะครับ ทุกวันพุธ9โมง20นาทีทางช่องอมรินทร์ทีวี HD ช่อง34นะครับ วันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับผม สวัสดีครับ
Amarin Tiwi.